สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านจากคำถามที่บอกว่าทุกวันนี้มีคนรักมันไหมนะคะ แล้วก็จะมีคำถามนะคะ ที่บอกว่า ขอถามนะ มีแต่คนรักมัน แล้วพี่รักมันไหมรักมันลงบอคอยว่ามันเกินเยียวยา เด้อ เมื่อก่อน เอาเลยนะ เอาตามตรงนะ เมื่อก่อนหนูเห็นอกเห็นใจแล้วก็หนูก็ เป็นอะไรที่เขาเรียกว่า มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมาก ๆ เลยนะ จนมีการจ้างงานให้มากรีดยางที่นี่นะ นอกเหนือจากลุงช่างแล้ว เราครอบครัวของเรานี่ก็ยังให้โอกาสทางเขาด้วยนะคะ ซึ่งมันไม่ได้ คืออาจจะบอกว่าเราเอ็นดูก็ได้นะ เราเอ็นดูแล้วเราก็มีความรู้สึกดีมากเลยนะ เมื่อก่อนนะ แล้วมาเสียความรู้สึกตอนไหน เสียความรู้สึกตอนที่เขามีเรื่องทะเลาะกันเอง แล้วทีเนี้ยพอมีเรามาเกี่ยวข้องในเรื่องของขยะเขาน่ะโทรมาเพื่อให้เราเนี่ยจัดการทางฝั่งนี้เหมือนกับว่าให้เรา ยืมปากเราอะซึ่งเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ย อันนี้เราเป็นมันเป็นเรื่องของเรากับลุงใช่ไหมเราเคลียร์กันแล้วอ่ะ คุณจะมายุให้เราอ่ะ โจมตีเขาทำไมอ่ะ เรามีความรู้สึกอย่างนั้น ใช่เหมือนยืมมือนะ <coughs> แล้วก็ มีการแนะนำเราให้ประโคมข่าวให้ด่าให้พูดนู่นนี่นั่น จัดเลยจัดเลยใช่ใช่ บอกจัดเลย เอาหนักๆเลย อะไรพวกเนี้ย เราเลยรู้สึกว่าเฮ้ย คนเนี้ยมันคือทำไมไม่คิด ว่าเคยมีสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน เคยช่วยเหลือเกื้อหนุนกันอะไรเงี้ย แล้วพยายามเหมือนกับอยากจะทำลายเขาอะก็เลยรู้สึกเราก็เลยมานั่งคิดใหม่มามองใหม่ว่า เอ้า ไอ้ที่เขาโดนก็ไม่ใช่เพราะแบบนี้เหรอเราคิดอย่างนั้นตอนนั้นน่ะ ตอนแรกเราอยู่ทั้งสองฝ่ายนะเราไม่ได้เข้าข้างใครเราก็อยู่ตรงกลาง ค่ะ ซึ่งยอมรับเลยนะ ยอมรับว่าเมื่อก่อนเคยเรียกว่า เคยรักเคยเอ็นดู แล้วก็ เขาเรียกว่ามีสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ค่ะ แต่ทุกวันนี้มัน และทีเนี้ย พอเราไม่เดินตามเกม มันมีข่าวปล่อยออกมาว่า เรานะมาได้ผลประโยชน์กับทางนี้ ถึงได้มาเข้าข้างทางนี้ว่าซันถึงได้เงียบไป ถึงไม่โจมตีเขา นั่นแหละ คือจุดกำเนิดเลยว่า ทางหญิงอะมาบอกว่าข่อยนี่ถืกเงินฟาดหัว มันบอกว่าหนูนี่โดนเงินฟาดหัว โดนเงินฟาดหัวว่า ทางนี้อะ ทางลุงช่างกับป้าสวนผักเอาเงินฟาดหัวให้ค่อยเงียบ ค่อยก็เลยไม่พูดต่อ อ้าว ค่อยเคลียร์กันเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็ไม่ได้รับอะไรด้วยนะ ไม่ได้รับเงินไม่ได้อะไรเลยนะ ขอแค่ให้เคลียร์ในส่วนที่บกพร่องแค่นั้น อันนี้นะเอามาเว้าอีกก็ย้อนว่า มันเป็นจุดกำเนิดที่ทำให้เราคิดว่า เฮ้ย คนนี้นะใจมันไม่ปกติแล้ว นะ เราก็เลยอยู่ตรงนี้ เราก็เลย <coughs> มีความรู้สึกว่า แล้วต่อมา เหตุการณ์แต่ละเรื่องแต่อะไรก็ถาโถมเข้าฝั่งนี้ทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรุกป่า ครอบครองไม้ อะไรอย่างไร ตัดไม้ ทุกสิ่งทุกอย่าง กำแพงเอย เสาไฟฟ้าเอย ทางหลวงเอย บ่อบาดาลเอย จนกระทั่งอะไร มาลามมาถึงพื้นที่ ลามมาถึงของเราเรื่องทำห้องเช่า การทำห้องเช่า การทำแผงตลาด การให้คนมาเช่าในพื้นที่ <coughs> ทุกสิ่งทุกอย่างถูกตรวจสอบหมด เป็นเรื่องเป็นราวหมด ไปนั่งห้องเย็นที่อำเภอไม่รู้กี่รอบ ไปอำเภอไม่รู้กี่รอบ แล้วก็ไปเทศบาลอีกนะ ไปหานายกอีกนะ เขาเรียกตัวไปค่ะ เรื่องอะไร เรื่องที่เกิดขึ้น ทำไมถึงมีการลงชื่อ ใช่ ไล่ยูทูบเบอร์ด้วย ทำไมถึงมีการลงชื่อการร้องเรียนจากคนในหมู่บ้านเดียวกัน เพื่อที่จะให้เอาผิดที่ดินผืนนี้ ทุกเรื่องเลยนะ ทุกเรื่องเลย <coughs> ค่ะ ก็เลยมีกฎระเบียบออกมาจากทางอำเภอนะคะ แล้วทางนายอำเภอหรือไม่แม้แต่ปอใหญ่ หมายถึงปลัด ปลัดอาวุโสอ่ะ เขาก็เคยลงมาพื้นที่แล้วมาตรวจสอบดูว่า เฮ้ย พื้นที่มันเป็นยังไง ทำไมคนในหมู่บ้านมันถึงขัดแย้งกัน ทำไมมันถึงแยกออกเป็นสองฝักสองฝ่าย มันเป็นเรื่องมันเป็นยังไงอะไรแบบไหน ซึ่งปัญหาในเรื่องของการขัดแย้ง ความขัดแย้งของคนในหมู่บ้าน มันมีเกิดมาตั้งแต่ ณ ตอนนั้น มันก็สิร่วม 4 ปีแล้วมั้ง 4-5 ปีแล้วมั้ง นะคะ ณ ตรงนี้ ค่ะ อันนี้สิ่งที่เราเจอ คือปากก็บอกว่า ปากก็บอกว่าเราอะ เคยให้โอกาส เคยให้งานทำนะอันนี้คือคนละฝั่งนะพูดถึงอีหยวกเด้ออันนี้เด้อ ปากก็บอกว่าเราเคยให้โอกาส เราเคยให้งานทำเราเคยช่วยเหลือนู่นนี่นั่น พูดถึงพ่อนะเออพูดถึงพ่อ <coughs> แต่การกระทำขอโทษค่ะ <coughs> แต่การกระทำน่ะทำร้ายพ่อทำร้ายพวกของหนูนี่ ทุกทาง ค่ะ ทุกทางเลย นี่คือเป็นสิ่งที่หนูรู้สึกว่า มันไม่ใช่คนข้างนอกเลยที่ทำเรื่องนี้ เรามีข้อมูลเรามีข้อมูลมีเขาเรียกว่า รับรู้เรื่องมาตลอดแต่ละเรื่องแต่ละเรื่อง มันไปจบที่ไหนไปจบที่พ่อค่ะ นะ เพราะว่าพื้นที่นี้พ่อเป็นคน ถือครองเป็นชื่อของพ่อ นะ แล้วเลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะอะไรนักหนากับการที่จะทำลายชีวิตคนคนหนึ่งแล้วมันมากระทบอีกคนคนหนึ่ง คือทำไมไม่หยุดหย่อนทั้งที่เรื่องของเรื่องอย่างเจาะบาดาลเขาก็เจาะทั่วบ้านทั่วเมือง แต่มึงจะมาร้องแค่ตรงเนี้ยเออจะเอาผิดแค่ตรงเนี้ยนะในเรื่องของการลุกป่าเขาก็ทำทั่วบ้านทั่วเมืองเหมือนกันเอออย่างทุกวันนี้มึงก็ทำใช่ไหมเออนะแต่มึงก็ร้องแค่ตรงนี้ไง เออ ค่ะ เรื่องการทำห้องเช่าห้องพัก การให้ทำเช่าแผงตลาดนู่นนี่นั่นร้องเรียนกูหมดทุกอย่างค่ะ จนแบบเราแบบรู้สึกว่ามันอหย่างหนักหนาวะมันคือสิอาฆาตแค้นคักขนาดแท้อยู่ไผอยู่มันบ่เป็นตีสันดอกเออตอนนั้นนะ ทุกครั้งที่ได้ยินเสียงฆ้องนะคะเออทุกครั้งที่ได้ยินเสียงฆ้อง <coughs> พี่รถสวัสดีค่ะนะ นะคะทุกครั้งที่ได้ยินเสียงฆ้องใจสิขาดร้อนๆค่ะ กับเสียงโยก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 นะเอามึงเป็นยังไงเออก็คือไก่กันอยู่ <laughs> เออค่ะ มันจะทำลายบารมีพ่อค่ะ ค่ะในเรื่องนี้นะคะพ่อหนูนะไม่คือชาวบ้านเนาะเราให้โอกาสทั้งสองครอบครัวคือทางนี้เราก็เห็นว่าไม่มีที่อยู่ก็แบ่งที่แบ่งทางให้ใช่ไหมแล้วก็ให้ทำงานนะช่วงแรกให้มาดูแลสวนให้ทีนี้พอทางนี้เขาไปทำ สวนอื่นอะไรเงี้ยเขาก็แนะนำ อีหยวกเนี่ยเข้ามา ก็มาได้มากรีดของเรานี่แหละ นะ ค่ะ